ใครที่เป็นสาว cool tone ชอบแต่งหน้าโทนชมพู ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มาก ก็คือตัวนี้ตัวเดียวจบผิวสวยเลย เข้มเลย อันยัง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Daily Erin นะคะ ก็วันนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยเราจะมารีวิวเครื่องสำอางจาก Beautilab นะคะ เย้ เป็นเครื่องสำอางอ่าแบรนด์ลูกของดรพงษ์ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดู คือเรามีแค่ สี่ ตัวนะ ที่อยากจะมารีวิวให้ดูวันนี้จะแต่งหน้าไปข้างนอกพอดีก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ มาถ่ายคลิปเลยดีกว่า ความจริงขี้เกียจหนีบหน้ามาใหม่มาก ก็จะพยายามทำให้มันเป็นทรง วันนี้เรามีลุคในใจนะคะ มีสไตล์ที่อยากแต่งแล้ว เอาแบบว่าใสๆ แนวแบบว่า clean girl อันนี้ลงกันแดดนะคะ กันแดดของอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ทุกคนได้เลย อันนี้ก็ใช้แสงหน้าต่างอีกแล้วนะคะ แสงธรรมชาติเราต้องรีบแต่งให้เสร็จก่อนที่แสงมันจะแบบหมด ทุกคนตัวรองพื้นนะคะ เรามีสองตัวที่อยากจะแนะนำมากๆนะคะ ตัวแรกก็จะเป็น Beautilab คือเป็นเหมือนเบสม่วงและปรับเป็นสีเนื้อสีผิว กับอีกตัวหนึ่งเป็นรองพื้นเลยตัวนี้จะมีความตึบกว่าแน่นกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ทั้งสองตัวสองฝั่งหน้า ตัวนี้นะคะใช้เป็นเบสม่วงก่อน เนื้อรองพื้นบีบลงมาจะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เวลาถูไปที่หน้าอย่างเงี้ย มันยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม แต่ก็ปุ๊บแป๊บเดียว คือตัวเนี้ยเบาบางมาก ทาง่ายเกลี่ยง่ายมากนะคะ ก็มือถูๆวนๆไปแค่นี้ก็ได้เลย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความแบบรวดเร็วนะคะ เร่งรีบเวลารีบอะไรเงี้ย ก็คือตัวนี้ตัวเดียวจบผิวสวยเลย ให้ผิวดูมีความแบบฉ่ำวาวใส ใครอยากแต่งลุค clean girl นะตัวนี้ได้เลย สามารถบิวเพิ่มได้นะคะ ก็แตะเพิ่มแล้วก็เกลี่ยเพิ่มได้ ก็จะแบบให้ความปกปิดในระดับหนึ่ง แต่มันไม่ได้ปกปิดเยอะนะทุกคน มันมีความแบบบางเบาอะใช้มาแล้วพักหนึ่งนะคะ ผิวสวยจริง มีความแบบ glow ฉ่ำ อยู่ได้ทั้งวันไม่หลุดไม่ลอก คือเลิศมากตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเราจะมาแต่งด้วยรองพื้นตัวนี้นะคะ ทุกคน ตัวเนี้ยบอกเลยว่ามีความตึบกว่าเยอะมาก เราจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะในการช่วยเกลี่ย เดี๋ยวฟองน้ำนะคะ เราก็จะฉีดด้วยสเปรย์น้ำแร่นะคะ ใส่ลงไปก่อน ให้มันมีความแบบชุ่มน้ำ เพื่อรองพื้นมันจะได้เกาะผิวได้ดีขึ้น มา ตัวนี้เนื้อมันจะมีความแน่นกว่าปึ๊บ บีบนิดเดียวก็คือใช้ได้ทั่วหน้าแล้วนะคะ ตัวนี้ เราก็ใช้พับเนี่ยแหละ เกลี่ยลงมา ฟองน้ำเกลี่ยแล้วก็มาแต้มบนหน้าเราได้เลย คือตัวนี้มันก็มีสีให้เลือกประมาณ สามสี่ สีอะถ้าที่จำไม่ผิด ดูดิ ตึบแล้วอะทุกคนยังเหลืออีกเยอะเลยนะตรงเนี้ย อันนี้ก็ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆบิวไป คือเราไม่อยากให้มันหนามากนะคะ ก็เลยใช้เป็นฟองน้ำอะช่วยเกลี่ยให้มันดูบางเบา ถ้าใครอยากได้แบบตึบๆ ปกปิดแน่นๆอะไรเงี้ย ก็คือแนะนำให้ใช้มือลงก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแบบแปรงลงก็ได้ แต่ถ้าใช้มือลงอะคือตึบสุด อันนี้คือเกลี่ยเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีไม่ได้มีรองพื้นละ เกลี่ยให้มันแบบเข้าไปในหน้า คือตัวที่เป็นรองพื้นอ่ะ มันจะมีความแน่นกว่าเยอะมากทุกคน ฝั่งเนี้ยมันยังมีความ glow มันมีความเล่นแสง แต่ฝั่งเนี้ยคือ matte คือตึ๊บไปเลย ก็ลองเลือกดูนะคะว่าชอบแบบไหน อันนี้คือแบบพีชีพมาก เดี๋ยวขึ้นเลขเบอร์ไว้ให้นะคะว่าแต่ละฝั่งใช้สีอะไร อันนี้คือผิวเหลืองใช้ได้ เพราะว่ามันจะมีความแบบติดเหลืองนิดนึง แล้วก็ส่วนตัวแบบ อ่า เนื้อรองพื้นสีม่วงและที่มันเปลี่ยนสีตัวเนี้ย เขาจะมีให้เลือกสามสีนะคะ มีเบอร์หนึ่งสองสามก็แล้วแต่ไปเลยเข้มกลางอ่อนอะไรเงี้ย โอเค ก่อนไปลงแก้มนะคะเดี๋ยวเรามาทาแป้งก่อนดีกว่า แป้งก็คือใช้อะไรก็ได้เลย เซตให้มันมีความแบบ ล็อกผิว ล็อกรองพื้นไว้ก่อน หลังจากลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทา blush on กันทุกคนก็คือ ตัวนี้เลยนะคะ น้องปลาทูตัวนี้ เป็นไฮไลท์ที่มีแบบมีมีสี่หลุม และคือแต่ละหลุมเขาให้เยอะให้ใหญ่มากนะคะ อันนี้เหมือนเคยทำรีวิวไปแล้วแล้วก็ชอบมาก ก็เดี๋ยวมาทำอีกรอบหนึ่งดีกว่า อ่ะ เราแตะสีม่วงตรงนี้นะคะ ตัวนี้คือสีที่ love มาก ตัวนี้แปะมา แล้วก็ปัดตรงหน้าแก้มปึ๊บ ปึ๊บ อืม เป็นไง ใครที่เป็นสาว cool tone ชอบแต่งหน้าโทนชมพู ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มาก ชมพูอมม่วงด้วยนะ เพราะว่าตัว ตัว blush เขาเป็นสีออกม่วงๆ ถ้ามันเกินมาก็ใช้แป้งแปรงทาแป้งนะคะ เกลี่ยๆให้มันแบบ นวลๆเนียนๆเข้ากัน อืม นอกจากนี้นะคะ ยังไม่จบดูแก้มได้แล้วใช่ไหมใครอยากเติมก็เติมได้ แต่มันจะแบบปึ้งเกิน แล้วใช้เป็นตัวไฮไลท์นะคะ อันนี้ผสมกันสองตัว ปัดตรงโหนกแก้ม ให้มันมีความแบบ เพิ่มมิติ แล้วก็จมูก ตรงโหนกแก้มอีกนิดนึงอะ แล้วก็ตรงนี้เอามาเติมตรงจมูกนิดนึง ปึ้ง ปึ้ง อันนี้คือพุ่งมากนะทุกคน ราคาดีด้วยนะ หลักร้อยอะ่ะ คือตอนนั้นเราซื้อน่าจะแบบหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหมนะคะ แต่ว่าอยากตุนเหมือนกัน แต่ว่าอันนึงมันใช้ได้นานมาก ก็เลยแบบ ซื้อหนึ่งอันก็คือใช้ได้ตลอดชีวิตเลยล่ะ ทุกคน อันนี้คือคลีนสุดๆ เพราะว่าแต่งง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ลิปตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์เก้านะคะ เป็นลิปรุ่นนี้ เขายังมีขายอยู่ไหมไม่รู้ แต่ว่าใช้ดีอยู่เหมือนกันตัวเนี้ย เราจะทาลิปสีอ่อนๆก่อนดีกว่า มาเดี๋ยวเราลงลิปสีนูดๆก่อน จากนั้นลงตัวนี้ตามนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์เก้า Beauty Lab นี่ เข้มเลย เดี๋ยวทาแค่นิดเดียวเราจะเกลี่ย ทุกคนสีสวยมากเป็นไง สีคือเลิศตัวนี้คือปังมากชอบที่สุด แนะนำนะคะ ใครจะซื้อลิปรุ่นนี้คือ สี่ศูนย์เก้า คือเราว่าเป็นสีแบบกันตายได้เลย คือทาแล้วปากสดใสแบบ แต่ยังไม่ได้เขียนคิ้วเลย เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าให้ครบนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใน finish look นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน makeup look จากเครื่องสำอาง Beautilab ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยทุกคน คืออันนี้เราแต่งแบบว่าเบาๆใสๆ เน้นแบบว่าแก้มอมชมพูใดๆ ปากก็คือไม่ได้ทาให้มันเต็มปากนะคะ เกลี่ยๆให้มันฟุ้งๆสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อรองพื้นยี่ห้อนี้นะคะ เนื้อสีม่วงแล้วก็เกลี่ยมาเป็นสีเนื้อ กับแบบที่เป็นเนื้อรองพื้นตัวเนี้ยคือตึ๊บไปเลย ตัวนี้จะมีความ glow กว่า ความแบบวาวกว่านะคะ นี่สองฝั่ง เดี๋ยววันนี้จะออกไปข้างนอกนะคะ ถ้าแบบมีเวลาก็เดี๋ยวถ่ายแบบ before after ถ่ายแบบว่าเปรียบเทียบสองฝั่งนี้ให้ดูกันว่าเออผ่านไปสักหลายชั่วโมงเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ ผิวมันจะยังโอเคอยู่ไหม ประมาณนี้นะคะ ก็ อันนี้ให้จำตอนแต่งเสร็จใหม่ๆไว้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดู
มาทุกคนแล้วนี่ก็คือผิวหน้าของเรานะคะ ที่ถ่ายแบบแสงแดดนอกบ้าน ดู ฝั่งข้างที่ใช้ทินม่วง กับฝั่งที่ใช้รองพื้น
ก็เครื่องสำอาง Beautilab นะคะ เราก็มีประมาณนี้แหละ ใครที่เคยใช้ตัวไหนแล้วรู้สึกว่ามันดีน่าสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพื่อจะไปซื้อตามนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมใน channel Daily Erin นะคะ ไว้โอกาสหน้ามีคลิปวิดีโออะไรใหม่ๆ ก็จะมาลงให้ดูใน channel นี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ อันยอง ฉ่ำมาก หน้าผ่องมาก